หกร้อยเยนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ คนอื่นจะไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ไม่รู้สิเห็นเราซื้อบ่อยป่ะ
ไม่ใช่แหละ ปกติห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
มาร้านเดิมอีกแล้วครับ
เออ เอ้ยปกติห้าร้อยสี่สิบ
ติดใจ
ลดไปอีก เขาบอกว่ามันเป็นของจากเมื่อวานค่ะ ก็เลยลดราคาให้
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
Thank you.
โอเค ร้านน่ารักมาก ร้านแบบมีความญี่ปุ่นมากเลย จะกินก่อนไหมหรือยังไง เราเอายาออกฤทธิ์ก่อน
ยังไม่กิน
เออไป
กินดังโงะเลยอะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ตลาดเช้ามิยากาวะ ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง
นั่นหวังอยู่ที่ร้านแอปเปิล
เออ มาเพราะอยากกินแอปเปิลกับเนื้อนี่แหละ เนื้อได้กินแล้ว สมใจอยาก
คนเรามันจะ perfect อะไรทุกอย่าง
จะไปพูดอย่างนั้นมันไม่ดี เนี่ยร้านเนื้อร้านนี้เนาะ
นะคะ
ไอ้ข้าวหน้าเนื้อเนี่ยแม่งโคตรน่ากินเลย แต่แม่ง
จัดไหมล่ะ จัดไหม
สองพันเยนก็น่าจัดอยู่นะ เท่าไหร่อ่ะ ดูดูราคาสิ
เนี่ยเหรอคะสองพันสามร้อยยี่สิบแปดสิบกรัม
เรากินด้วยกันไหมล่ะ
อ่าได้แล้วก็สั่งเกี๊ยวซ่ามา
เนี่ย โอเค อ่ะ
จะกินเลยไหมคะ โอ้มีเนื้อแผ่นใหญ่กับเนื้อแผ่นบาง
ขายยังอ่ะ ยังเนี่ยเฮ้ยคุณวันนี้มีตลาดขายของถนนคนเดินจ้า
อ้าวแล้วเราจะไปขึ้นรถไฟทันไหม บ่ายโมงนะ
<laughs> เออ เออทำไมอย่างนี้เล่า วันนี้วันอะไรเนี่ย
ถูก
วันศุกร์ โอ้โห วันศุกร์จะมี
โอ้ยาวเลยอะ
โอ้ยที่รัก นี่มันอะไรกัน ตอนนี้ก็สิบโมงเช้าแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่ตลาดเช้ามิยากาวะริมแม่น้ำมิยากาวะนี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้กินแอปเปิลวันนี้เราต้องได้กินนะจ๊ะฮิดะแอปเปิลไปไปกัน พร้อมหรือยังตามข้าพเจ้ามาเร็วนู่นสะพานแดงอยู่ตรงนู้นสะพานแดงสะพานเขียว ซึ่งไปไหมไม่ไป
เอาไม่ไปตลาดน้อยนู่นเหรอ
ไม่ไป
ไปเดินถนนคนเดินดีกว่า
เดี๋ยวงี้ เราจะเดินไปนี่ เดินไปทางนี้เนี่ยปึ๊บไปอ้อมนู่นแล้วก็อ้อมไปตลาดน้อยได้
แล้วก็ออกนู่น โอเค
โอเคไปไปกัน
เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรซื้อเลยนะ ไม่ไปถอยหลังกลับมาแล้วนะ
โอเค
คราวนี้ไม่ <laughs> มีถุงงอกมาไม่เป็นไรจ้ะ
โอเคมันก็ตลาดริมน้ำงี้นะแค่อารมณ์ซื้อขายและได้เหรียญเยอะ
ไม่เยอะแล้ว
โอ้ที่รักใช้เงินเก่ง
เอามาสองร้อยห้าสิบ
ไม่มี
นี่ไงหยิบออกมาให้หน่อยสองร้อยห้าสิบ
มาเดี๋ยวรีบให้
ครบไหมฮะ
ครบแล้วหนึ่งร้อยห้าเดี๋ยวจะซื้อนี่นี่เขาทำอะไรกันเราไม่รู้ ตลาดก็แบบนี้ฮะ เราเจอไทยากิ ขนมขนมปลาน้อย
อะไรนะไทยากิ
<laughs> อืม มีต้องหลายไส้ ทำอะไรเล็กๆนี้ก็ดีนะ เราได้กินหลายไส้ดี สามชิ้นสองร้อยเยนไม่แพง
สี่ชิ้น สองร้อยห้าสิบ
อืม
พอแล้วสามชิ้นพอละ
พอแล้ว กินแค่รู้ อร่อยดีนะ แต่หวานไปนิดนึง อ่ะ ชิมสิแป้งดี หวานไปนิดนึง
หอม
อืม ถึงแล้ว เมื่อวานทำไมไม่มา
อ่ะแบบไหน
อันไหนอร่อยอ่ะ
แบบเดียวกันหมดเลย เนี่ย
อืม
ต่างกันที่ไซส์มี
นี่วิธีการปอกเปลือกง่ายๆ
เขาบอกว่าจะปอกเปลือกเขาไม่ปอกเลย เงินเมื่อกี้
อยู่นี่แหละ <laughs> ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แต่มีแต่ลูกเล็กเนาะร้อยแปดสิบเยน ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ อร่อยหวานเจี๊ยบเลยหอม
ลูกใหญ่ก็มี
อืม ไหนลูกใหญ่
นั่นไงสามร้อยยี่สิบไง
มันคนละยี่ห้อ
ทำไมอ่ะ
มันคนละกิน
จริงเหรอ
ใช่ ภารกิจสำเร็จ ได้มาแล้วจ้า แอปเปิลฮิดะ ของแซ่บ ทำให้เราต้องมากิน ไปกินที่อื่นก็ไม่อร่อย เนาะ กินที่นี่แหละ ตอนนี้เขาทำถนนกันแล้วตลาดเช้า กินกันจนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ เป็นเกิร์ดเลยอ่ะ ทริปนี้แม่งนอนตื่นสาย และตื่นมาก็กินกินกินแล้วก็กินหนึ่งมื้อ หนึ่งมื้อคือ
ก็นอนกินแล้วก็นอนโถ
<laughs>
ที่โตเกียวเจ็ดร้อยเยน
ครับแล้วก็ปูติง
那布丁可以用那个什么
นี่ก็ร้านค้า มีซุป
เอาไหม
<laughs> ยังไม่เคยกินเลยว่ามันเป็นยังไง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อีกถนนที่หนึ่ง
ใช่จะไปถนนคนเดิน
Hello Good morning เด็กๆ หมวกสีเหลือง น่ารักเนาะ วันนี้เขาก็มีงานอะไรกันก็ไม่รู้จ้า คล็อกเก้หรือเปล่าเนี่ย
Yes สองร้อยห้าสิบ
ถนนทั้งสายเลยจ้า เอาลุยสิ ป่ะคล็อกเก้อ่ะหนึ่งชิ้น
กินนะ ตังมา
เนี่ย
โอ้ยเปย์มากเลยฮะ ป๋าเปย์สุดๆ
เป็นฮิดะบีฟนะเนี่ย นี่ไง เขาบอกว่า very hot อ่ะ กินเลย
ไม่นิยม
มา ฉันเอง
ร้อนนะ
เออ
กินหน้าร้านเลย
น่ารัก
<laughs> สูบบุหรี่มวนยักษ์ <laughs>
อร่อย อร่อย
หันไปบอกเขาหน่อยสิโออิชิ
โออิกิ
เฮ้
อ่ะ อาจมีของขายหลากหลายมากนี่ของแบบว่าเด็ก decoration ของประดับบ้าน นี่อะไรอ่ะ จำได้ว่าเรามาครั้งที่แล้วแล้วเขามีงานแล้วเรามาไม่ทันหรือเปล่า
เหรอ ไม่แน่ใจ
คุ้นๆอ่ะ
แล้วก็มีคีม่าเคอรี่คืออะไร
เป็นครีมที่โรยข้างบนด้วยเคอรี่มั้ง
บ้า
เพราะว่าเคม่ามันคือ ที่มันเป็น โอ้โห นี่เขาแบบปลอดภัยมากเลยนะ จะกินเหรอ
ไม่ใช่ไวน์ร้อนหรอกไวน์ธรรมดา
คือคักจ้ะ
เห็ดอีกไหม
อืม เห็ดน่ากินมากเลย
มาเห็ดกลับบ้านอีกไหม
โอ้เต็มเลยอะ เห็ดน่ากินมาก ปลาสดปลาแบบว่าสดอะ
ต้องไปทำกินเอง
อืม น่ากิน ปะ คนเยอะจัง นี่เห็ด อืม
ผู้หญิงคนนี้ขายเห็ดเหรอ
<laughs> เขาคือใครอะคะค่อย นี่ไงหูคุณดิ
เอาไหม
มันแพงมากเลย
ตอนนั้นเราซื้อสองพันเยน
อืม
นี่พันห้าร้อย
อืมเราซื้อไซส์นี้เลย รอบนั้นเนี่ยไซส์นี้เลย รอบรอบเดือนตุลา ฮะ
จ้า
เดือนพฤศจิกา อันนี้เดือนมกรา นี่ก็เป็นเครื่องมือช่างนะครับ
โอ้ยนี่มาขูดมะละกออะ
ฮะ มั่วแล้ว นู่นข้างในร้านจักรยาน
อุ้ยปลาตัวใหญ่
ไทยากินะเนี่ยปลาตัวใหญ่ โอ้ น่ากินมาก อันนั้นอาจจะเป็นป้ายชื่อตลาด เออ โอ้ อุ่นเลยอะ <laughs> ทิ้งไป ไม้สดนะเนี่ยมีกลิ่น
พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า
เลยแบบสูบยาพร้อมไปเลยไงมันจะได้
เอาไว้จุดได้นะ
น้ำ ไม้สดนะกลิ่นแบบเนี้ยมันมีกลิ่นยางมันอ่ะ โอ้ยนี่มันเป็นเขียง โอ้ยไม่ใช่เขียงนี่หว่า เหมือนเขาเจาะแล้วเขาแขวนนะ
ใช่ใช่เอาไว้แขวนกุญแจ
เขาเรียกเขียง
<laughs> อเนกประสงค์ไง
อืม
นี่ไงเขาวางของร้อนได้เห็นไหม
เออเนาะ นี่สาหร่าย วากาเมะ อืม นี่มีแบบแห้งมั้งเนี่ย เนี่ย โอ้ด้านนู้นขนมไข่ อืม อ๋อตู้เย็นก็มีมาขายฮะ มือสอง เครื่องนวดเท้าก็มี
เราซื้อกลับบ้านเราได้
<laughs> ไฟอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้
ไม่แจกฟรีหรือเปล่าคะ
เออนั่นเดี๋ยว ไปสนใจไปแจกฟรีเขาไหม
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ขนมเลยอ่ะ
はにひゃくごじゅうえんです。
อืม
はい。
อะไรก็ไม่รู้ว่าโรย โรยโรยน้ำมันนั้นน่ะ
そうか。なんかช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
อืม มันอาจจะเป็นตังเมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรือว่าเป็นซอสที่เขาปรุงพิเศษ โอ้ยอันนี้ดูดิ ฟันท่วมมาก
What is this?
โอ้ ว้าว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ขนมอะไร
ขนมถ้วยฟู
นี่ร้านนี้น่ากิน
ย่างสด
หอยนางรมย่าง อืม ว้าว น่ากินนะเนี่ย ส้มห้าร้อยเยนเองอ่ะถังหนึ่งอ่ะ ถังละห้าร้อยเยนอ่ะ โอ้ อืม
ต้องซื้อเตาน้อยๆอย่างนี้ด้วย
เตามีแล้ว ขนมปังคุณ ฝั่งนู้น ด้านนี้มีกรอบรูป อืม อืม แซลมอน <laughs> เด็กๆน่ารักเนาะ อืมปลานี้อร่อยนะปลายูอ่ะ
ใช่ใช่ไม่รู้เขาป้ายอะไร
อืม อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวซื้อก่อน
ลงจะใส่
โกฮิโมชิ
ก็อะไรนะ
โกฮิโมชิ
มามากินกันอยู่หน้าห้องนะ ไม่หรอกมันมีที่นั่ง มันคือ
อ๋อกลิ่นเหมือนของคุณป้านั่นแหละ
เหรอ
อืมดมกลิ่น มันคือแป้งข้าวจี่แล้วก็ราดซอส
อืม อืมอืม
เออ
ดูไม้ดูอะไรแบบดูดีมากเลยเนาะ
เออใช่ดูมียี่ห้ออ่ะ
เออ
อันละสามร้อยเยน
กินดูซิ
คนญี่ปุ่นซื้อกันแบบสามสี่อันเลยอ่ะ
เหรอ เพราะว่าแบบร้านมัน มันดูน่ากินอะนะ
อืม เค็มๆหวานหวาน
เหมือนเดิมแหละเราไม่ชอบ
ไป
ขนมน่ากินใช่ อุ้ยอะไรบ้างเนี่ย ขายกันแบบ
มีมีหนปะซื้อกันใหญ่เลย
เออ นม พุดดิ้ง โอ้ยคุณป้าเอาจักรยานมาด้วย จะเข็นยังไงรอดนะ โอ้โห ถั่วแดงเป็นก้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
ปี๊บมา
อืม คนขายก็สูบยาอยู่ข้างๆเลย ซุปปูไหมซุปปู นี่นั่งกินกันแบบ น่าอร่อยมากเลย
ข้าวไหมข้าวหน้าเนื้อเลยเนี่ย
อันนั้นอะไรอ่ะ ร้านขายของแน่ๆเลย
เออแสดง
อ่ะ
ซอสซอส อันนี้ข้าวหน้าเนื้อ
ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เพลงปลุกใจมากเลย
ก็คือ <laughs> เป็นปลุกใจมากเลย ก็กำลังจะเดินไปที่สะพานแดง ถนนนะยาวตั้งแต่นู้นเลยนะ จนถึงสะพานแดงเลยอ่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตลาด ตั้งแต่ก่อนถึงตลาดเช้าอ่ะ จนตรงนี้ถึงสะพานแดง
เกือบเกือบสองกิโลได้นะ
เออ ยาวมาก อันนี้โครเก้ โอ้ดูน่ากินนะ Yes โอ้ โอ้ น่ากิน
ค่ะ คุณ Oat คะ
ไก่ย่าง สามไม้สองร้อยห้าสิบเยน ดีงาม นี่ก็ร้านอยู่นะ
มีอูด้งด้วย ซาลาเปาแซ่บไหม
อร่อย ซาลาเปาน่ากินมาก เราเดินมาสุดตลาดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ตรงถังขยะ เป็นที่ที่เหมาะกับการกินมาก เราได้ซาลาเปาฮิดะมาด้วย เขาบอกว่าเขาเขียนไว้ที่ร้านนะ เป็นไส้ อะไรวะ ไส้มิโซะ เออ เต้าเจี้ยวนั่นแหละ อืม เนี่ย มีที่ผิงไฟด้วยจ้า ตรงนี้ ตรงนู้น ด้านนู้น เดินไปตรงนู้นก็เป็นสะพานแดงครับ แล้วก็มีตลาดเช้าตรงนั้นด้วย เดี๋ยวจะไปเดินดูนิดนึง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงละ ใกล้เวลาที่เราต้องเดินทางละ ไป ว่าจะกินข้าวแต่ไม่ต้องกินแล้วแหละ อิ่มละ เดี๋ยวซื้ออะไรไปไว้กินบนรถนิดหน่อย ไปไปกัน ซาลาเปาฮิดะนะจ๊ะ จะลองชิมดู อืม แป้งนุ่มมากแต่ซาลาเปารสชาติแปลกๆ ไม่ใช่แนวอ่ะ ทิ้งเลยได้ไหม
อ่ะ สามร้อยแปดสิบ
ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ไหว
อ่ะจบไปได้ผ่าน
ผ่าน ผ่านคือผ่านเลยเนี่ย ทิ้งทั้งอันเลย นะ
เฮ้ยนานๆจะมีสิ่งที่คุณ
ไป
Oat ไม่กิน
เออ อืมคุณกินยังไงคุณว่าไหวไหมอ่ะ
ฉันกินแต่แป้ง
เราก็มาถึงตลาดเช้าอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยมี ผลไม้ ของหลากหลายอยู่นะ แต่มีแค่นี้แหละเล็กๆครั้งที่แล้วมาก็เล็กๆนี้แหละ ฟ้าเริ่มเปิดนะเนี่ย ตรงเดินลงไปตรงนู้นเนี่ย ที่รถบัสเลี้ยวไปอะครับเป็นสะพานแดง รู้เห็นกันหรือเปล่า ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ที่ไหนล่ะ
นี่ไง เมื่อกี้เราผ่านไปรอบนึงแล้วแหละว่าจะไม่กินแต่ก็ต้องกินแล้วแหละเนี่ย ข้าวสตู เนื้อฮิดะ
มีไข่ออนเซ็นด้วย
แล้วก็มีไข่ออนเซ็นด้วย ลองกินดูก่อน มันต่ำไปไหมอะ เออ แล้วนะครับ
ข้างหลังเรานี้เจียวจ้าวมากเลย
อืมอร่อย ลองดูนะ
เออ
หกร้อยเยนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ คนอื่นจะไม่รู้หรอกมันอร่อยขนาดไหน
<laughs> พอเถอะ
ร้านนี้ร้านเนื้อวัวแน่ๆเลยมีรูปวัว เนี่ยโรงแรมนี้แบบ ดูเป็นเรียวกังอ่ะโอ้ยหัวตกดูเป็นเรียวกังมากโรงแรมนี้ น่ามีบ่อนร้อนแน่ๆเลย ไป เสร็จสิ้นภารกิจเดินตลาดเราจะไปกิน กาแฟกัน นี่โรงแรมเรา ร้านตัดผมเยอะเลยเว้ยซอยนี้ นี่เบเวสเทิร์น จะถึงแล้วใกล้มาก เมียไหวไหม
โอเค
เขาไม่ไหวแล้ว
เอาใหม่
เหนื่อย
ฮะ
ขอขี่หลังหน่อย
มาสิ มาเลย
อ่ะขี่หลัง
มาเร็ว
ขี่หลัง
โอ้ยนี่แกเขาเรียกล็อกคอ
นี่ห้องน้ำสาธารณะ นี่ สถานีรถไฟ แล้วถ้าเกิดเรามาปุ๊บ มาซอยนี้ใช่ไหม ตรงเข้ามา อยู่ขวามือ ถึงแล้ว เนี่ย
สั่งอะไรดีอะ
แก้วเดียว ใช่ อุ้ย
ไปเลยสั่งเลย มีเงินใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้หน่อย มี ตอนนี้อยากจะขึ้นเครื่องบินนะครับ เกตยังไม่เปิด <laughs> ที่ถ่ายรถไฟนะเนี่ย
ก็มั่นใช่ตายแล้วมั่น
เรา เออ
เก้าสิบแปด
ก็เรารอขึ้นรถไฟตอนบ่ายโมงสิบห้าเป็นฮิดะไววิวนะครับ จะไปที่โทยาม่าไปเปลี่ยนเป็นชินคันเซ็นที่นั่น
เพื่อไปคานาซาวะ
แล้วก็ ไปคานาซาวะยี่สิบสองนาที แล้วก็ไปรอกี่สี่สิบนาทีนะ
ค่ะ
รอสี่สิบนาทีที่คานาซาวะเพื่อที่จะต่อไป Osaka วันนี้เราจะไปนอนที่ Osaka ครับ
การเดินทางอันแสนยาวนานเกือบหกชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย
ก็ เออ เดินทางยาวมาก แต่ว่าถ้าจ่ายตังค์เพิ่มที่เราดูเมื่อวานนี้ก็
ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนแต่แต่ใช้เวลา
ใช่ ก็เลยเอางี้ดีกว่า ได้ลงไปเดินเล่นด้วย
เราเอาค่า เอาค่าตั๋วมากินเนื้อ
กินเนื้อย่างหมดแล้ว
บอกเลยว่าเห็นแก่กิน
เออ ใช่ โอเค ประกาศอีกแล้ว แค่นี้นะ